สุดเลยค่ะกับคู่
แฟนมีตคู่
ค่ะ
ที่ต่างประเทศ
อบอุ่นมาก ๆ เลยค่ะ ก็คือแบบ
ใช่ใช่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
แฟนคลับคือให้การต้อนรับได้ดีมาก ๆ เลยเกินคาดเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าแบบ เอ๊ะ เขาจะรู้จักเราไหม อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปรากฏว่า โอ้โฮ คนที่นู่นคือน่ารักมาก ๆ เลยอะค่ะ แล้วเขาก็ดูละครเราทุกเรื่องเลย ตั้งแต่เรื่องแรกเลยอะค่ะ
อืม ก็เป็นคู่กันครั้งแรกไหมแฟนมีต
เป็นแฟนมีตคู่กันครั้งแรกค่ะในไทยยังไม่เคยมี
ในต่างประเทศ
ใช่ แล้วก็ แล้วก็ในต่างประเทศด้วย ครั้งนี้จัดที่มะนิลาค่ะ ก็คือฟิลิปปินส์
อืม
React แฟนคลับตอนที่ในบรรยากาศในงานเป็นยังไง
เป็นไงบ้าง เออ เขาเจอพวกเรา
อุ๊ย เขาน่ารักมากเลยอะค่ะ คือเขาแบบมีแบบแท็กมือด้วยอะ ก็คือเขาก็จะแท็กทีละคน แล้วก็ประมาณ พันห้า คน พันห้าร้อย
ห้าร้อย
คนมั้งคะที่มา ใช่ คือน่ารักทุกคนเลยอะค่ะ ตอนแรกเราคิดว่าแบบ เอ๊ะ จะมีการแบบว่าวิ่งมาแบบประกบไหม อะไรอย่างเงี้ย ไม่เลย คือเป็นแบบใช่
เป็นระเบียบ
เป็นระเบียบมากน่ารักมาก
เขา ไปรับตั้งแต่สนามบินเลย อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็มีมารับที่สนามบินด้วย
อืม
แสดงว่ามันก็เกินคาดกว่าที่เราแบบตั้งไว้ใช่ไหมคิม
เกิน เกินค่ะ ใช่รู้สึกดีมาก
เตรียม
แฮปปีมาก
เตรียมอะไรไปโชว์ให้กับพวกเขาดู
เออ เซอร์ไพรส์อะไรบ้าง
ก็มีเพลง อ่า Tagalog นะคะ ที่เตรียมไว้นี่ยากมาก เพราะว่าเป็นภาษาที่เราแบบไม่คุ้นชินเลยแล้วเราก็คือต้องร้องแบบทั้งเพลงเลยค่ะกับพี่หมาก
ค่ะ
อันนี้ก็ยากสุดแล้ว แต่ว่าก็ ก็เต็มที่ <chuckles>
เห็นภาพมี moment sweet
เออ แล้วซี
ใดๆบนเวทีให้แฟนๆได้ฟินกันด้วย
อ๋อ อา ตอนไหนเหรอ?
ตอนร้อ
<laughs>
ไม่เออซีนสวงสวีต
งเพลงใดๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยเยอะเหมือนกัน
อ๋อ ม จะมีเกมอะค่ะ จะมีเกมให้เล่น แล้วก็ ก็มีนิดหน่อยแบบ
เออ
ฝากงานแต่ง อะไรอย่าง งี้
เดี๋ยว
แล้วเรามีได้ของขวัญอะไรแปลกๆจากที่นู่นมาไหมแบบว่าแฟนคลับให้
ได้ ได้ค่ะ ได้เป็น อุ๊ย ได้หลายอย่างเลยอะค่ะ
ของกลับมาหมดเลย
ที่ ที่จำได้ก็คือขนมอะเยอะค่ะ แล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าแบบที่เป็นผ้าของฟิลิปปินส์ค่ะ
อา
ที่ถักมาให้ แล้วก็มีตุ๊กตาที่แบบเป็นวันที่ขอแต่งงานอะค่ะ ที่เราใส่ ส เสื้อแบบเสื้อฮูดค่ะ
เขาทำให้เลย
ก็ใส่ เออ แบบเขาดิไซน์มาเหมือนเป๊ะเลยอะค่ะ
อืม
น่ารักมาก
อ่ะแล้วอย่างปีเนี้ยแฟนที่ไทยจะได้มีโอกาสได้เห็น moment แบบนั้นบ้างไหมแฟนมีตคู่
เออ แฟนมีตคู่
ก็หลังจากงานเนี้ยค่ะ แฟนก็แบบว่า "เฮ้ย เมื่อไหร่จะจัดที่ไทย" อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ เราก็บอกแฟนคลับมานานแล้วค่ะว่า เราอยากจะจัดให้ แต่ว่าจังหวะมันยังไม่ ยังไม่ได้ค่ะ ก็คิดว่าปีหน้าน่าจะได้จัด
อ่ะรับปากแล้วนะ
บอกแล้วค่ะบอกแฟนคลับแล้ว
รับปากแล้วปีหน้า
<chuckles>
อะ ที่จริงมีหลาย มีหลาย หลายประเทศติดต่อไหมคะ หลาย ๆ ประเทศไหมที่ติดต่อมา
มีค่ะ มี มีหลายประเทศอยู่เหมือนกันค่ะ แต่คิวอาจจะไม่ได้ลงตัว แต่ว่ามาลงตัวที่ ที่นี่ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นที่ไทยก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของที่ไทยเหมือนกันใช่ไหมคิมคู่กัน
ใช่ คือส่วนใหญ่อะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าแฟนมีตไหม คือเราจะทำ
อ๋อ
เคย
ก่อนหน้า
ค่ะ
มา
เนี้ยก่อนโควิดเราก็จะทำแบบกับแฟนคลับ
อ่า
แต่ไม่ได้เป็นอีเวนต์ใหญ่
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่าแบบแฟนมีตแบบอยู่บนเวทีร้องเพลง อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่เคย
เรียกว่าควงคู่กันโกยเงิน
ๆเก็บเงินรอ
โอ๊ย ไม่ ไม่ ก็ให้เป็นของขวัญดีกว่าค่ะ
อา
อ่ะค่ะ
อะถามถึงเรื่องไอ้ที่ไปลองชุดแต่งงาน
ใช
เป็น่ไงคะ
อาเป็นไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างโมเมนต์
ถือโอกาสไปลองมา
ก็ลองมาทุกชุดที่ ที่เราแคปมาเนาะว่าเราอยากจะแบบเอ๊ะ
ใส่
เราจะใส่แล้วสวยไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ลองทุกชุดแล้วค่ะ
เป็นไงคะ
ก็หายคาใจแล้ว
มันต้องห้าห้าชุดเลยเหรอคิม
เป็นยังเออ เป็นยังไงบ้างโมเมนต์ตอนนั้น
คะ
ได้สวมชุดว่า นี่ชุดของฉัน อะไรอย่างเงี้ย
คือมันก็ มันจะรู้จริง ๆ นะว่า คือเราก็ไม่เคยรู้ แล้วเรา เราใส่ชุดมาเยอะแล้ว เราก็คิดว่าแบบอันนี้เราน่าจะใส่สวย นี่แหละน่าจะสวย อะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปลองจริง ๆ อะ มันไม่ได้อะ มัน มันตุ๊บมากเลย อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ อะ แล้วพอมาอีกอันหนึ่งเราเห็นแขวนอยู่ เราคิดว่าไม่น่าจะใช่
อ่า
พอใส่ออกมา
สวย
เฮ้ย
อ้าวมัน
ได้ อะไรอย่างเงี้ยแล้วไปลอง
มันคือเรา
สี่ ครั้งอะค่ะ ปรากฏว่าชอบทุกครั้ง แล้วก็ ก็เลยตัดสินใจซื้อ
คือเหมือนมันเป็น destiny กับชุดนี้
ใช่ค่ะ
แต่ทั้งหมดมันห้าชุดเลยเหรอคิมที่เราวางไว้อะ
จัดมาจัดมากี่ชุด?
งานที่เมืองนอก สอง ค่ะ แล้วก็งานในไทย สาม ค่ะ รวม after party ด้วย
แล้วที่ไปลองมาผ่านกี่ชุด
ที่ไปลองที่ Paris เหรอคะ
ใช่ใช่
ลองมากี่ชุดเหรอคะ?
ไม่ผ่านผ่านผ่านกี่ชุดได้มากี่ชุดที่โอเคว่าตกลงเอา
เออ
ได้มา สาม
อ๋อก็คือจะเป็นงานที่เมืองนอกหรือว่างาน
อ่า งานเมืองนอก สอง แล้วก็งานเมืองไทย หนึ่ง
แล้วที่เหลือก็มาที่นี่
ที่ พ ใช่ค่ะที่ที่
เออ ตอนนี้ชุดครบหรือยังคะ?
ครบแล้วค่ะ
แต่หมากหมากก็ยังไม่เห็นชุดเลยใช่ไหมคิม
อืม
ยังค่ะ
เรากะจะเซอร์ไพรส์
กะจะเซอร์ไพรส์เลย
เห็นเราเห็นว่าบอกเราอยากเห็นเขาร้องไห้อย่างนี้เห
เออ
ใช่ใช่
รอทำไมอ่ะ
เออ ทำไมอะ เออ ทำไมอยากเห็นเขาร้องไห้ เพราะอะไร?
ร้องไห้เพราะ
ไม่รู้ อยากเห็นน้ำตาผู้ชายอะ <laughs>
อ๋อ
ทำไมแบบว่าเขาจะร้องไห้เพราะว่าเซอร์ไพรส์จริงๆอย่างเงี้ยเหรอ
ร้องไห้เพราะสวยหรือร้อง
อยากให้เขาแบบเห็นเราใน first look ที่เราใส่ชุดเจ้าสาวจริง
อ่า
ๆ ที่เป็นชุดเจ้าสาวในชีวิตจริง อะไร
feeling มันต่างกันไหมตอนที่แบบเจ้าสาวในละครแล้วพอมาลองแบบของเราจริงๆอ่ะ
ต่างค่ะ
มันเป็นยังไง?
คือ มัน ไม่รู้อะ ด้วย เราจะ
ความรู้สึกว่ามันฉันจริงๆแล้วเหรอนี่
เออ คือเหมือนเรามีความสุขอะ เวลาเราลองอะ เราไม่ได้ เราไม่ได้ใส่ทำงาน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชุดที่เขาเลือกมา เราก็คือก็ใส่ตามที่เขาเลือกมาให้แหละ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยคือเราแบบ เราหานานมากเลยอะ แบบเป็นปีเลยอะค่ะ กว่าจะเจอแบบ the one แล้วก็ พอมันใกล้จะถึงแล้วอะ เราก็คือแบบ มันตื่นเต้นอะ แล้วพอเราใส่ปุ๊บมัน มันเลยมีความสุขอะ มัน มันเป็น เป็นฟีลลิงที่ไม่ ไม่เหมือนกันเลยอะ
มัน มันความรู้สึกเจ้าสาวมันมาเลยไหม?
มาเลยไหม ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่ามันเห็นภาพแล้วอะค่ะ
เออ
ค่ะธีมงานจะต่างกันมากไหมคะคิมของที่เมืองนอกกับที่ไทยหรือว่าจะล้อไปในทางเดียวกัน
อาจจะล้อ ๆ แหละค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเลือกอะไร ก็คือเลือกเหมือนเดิมตลอด เลย <chuckles> ชอบเหมือนเดิม
แล้วถ้าไม่ให้ไม่ให้พี่หมากเห็นก่อนแล้วชุดพี่หมากจะเข้ากับเรา
คือผู้ชายอะทำเร็วค่ะ แบบแป๊บเดียวก็ตัดเสร็จแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าให้เราเลือกให้เสร็จก่
แล้ว
อ๋อแล้วเดี๋ยวค่อยไปเลือกตาม
ใช่ค่ะ
แล้วจริงๆหมากมีขอดูไหมขอดูหน่อยได้ไม่ได้หรออย่างเงี้ย
เออ
ให้ดูผ้าค่ะ
หมายถึงว่า
อ๋อให้ดูแค่สีผ้า
เพื่อที่จะได้ตัด
ไปเทียบสีผ้าเอา
สี
อ๋อ
ใช่
เออ
แต่อย่างแต่อย่างหลายคู่มันจะแต่อย่าง
แต่เรามั่นใจว่าเขาร้องไห้แน่
ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้เขาคงกดดันแล้วแหละ
แต่อย่างหลายคู่ก็คือจะมีตีตีกันแบบว่าก่อนจะแต่งกันแบบว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเรามีไหม แบบว่า
ตีกันตีกันเป็นเรื่องเป็นราวไม่มีค่ะ
เออ อ่าอ่า
แต่ว่าจะมีแบบ
เถียงกัน
เขาไม่ยอมเลือกสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออแล้วเขาตามใจเราหรือเปล่า
เขาตามใจเราหรือเปล่าเออ
ตามใจตามใจตามใจเกิน แต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบ
แชร์กันบ้าง
เออช่วยช่วยนิดนึงเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเลือกบ้างเหอะ
เออเลือกบ้างเถอะ แล้วเขาก็บอกว่าถึงเลือกไปอ่ะ ก็ไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบให้เราเลือกเอง
เออ เรียกว่าเราเลือกเขาจ่าย
อ๋อใช่
เอาจริงงานนี้พี่หมากจ่ายเองทั้งหมดเลยไหม
จ่ายทั้งหมดค่ะ และคิมก็บอกเขาแล้วด้วยว่าเกินงบแล้วนะ
อ๋อ อ๋อ
และคิมว่าอยากรู้ไหมว่าเกินงบไปเท่าไหร่แล้วเขาบอกไม่อยากรู้อ่าได้ไม่อยากรู้ไปต่อค่ะ
ไปต่อต่อ
เรียกว่าเราก็จัดไม่หยุด
เออ
ก็ก็คือจะให้มันอยู่ในในงบที่เขาแบบ
อ่า
ไหวแหละ
ๆมันเกินมันเกินไปเยอะไหมคิม
พี่พี่
แบบ
เกินไปเยอะไหมไม่ไม่เยอะหรอกค่ะ แต่ว่า ก็ยังไหวแหละ
อันนี้ที่เกินคือแค่ชุดหรือว่าทั้ง
เออ
อ๋อ
การจัดงาน
ทั้งอย่างที่สองสอง
ชุดคิมคิมจ่ายเอง
อ๋อ
ครั้งเดียวในชีวิตผู้หญิงอะเนาะ
ใช่ชุดคิมแบบคิมไม่อยากให้เขามา
คือพี่เขา
มาไอ้นี่เราอ่ะ ไม่ต้องมาแบบโอ๊ยแพงไปหรืออะไร
อ่
เออเรียก
อย่างเงี้ย
า
ว่าป๋าหมาก
พี่เขาออกตัวเองเลยใช่ไหมว่าพี่จะขอรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายงานแต่งให้เราทั้งหมด
ใช่ใช่
ประทับใจ ไม่เขาก็ตามใจเราเต็มที่ด้วยอยากได้อะไรก็ให้เลย
ก็ ก็ดีน่ารัก
เออเรียกว่าป๋าหมากเปย์เต็มที่
ถามอ่ะ
ก็ต้องเปย์บ้าง
แล้วตอนนี้การจัดงานไปถึงไหนแล้วคิม
แต่
ไหนคิมไปไหนคิม
เออ
ก็ งานที่นู่นอ่ะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่างานในไทยอ่ะ ไม่ถึงไหนเลย
แต่ได้วันเรียบร้อย
<laughs> ได้วันแล้วค่ะ
ได้บอกได้ยัง
ยังไม่บอกเหรอ
ก็เห็นพี่หมากบอกเดือนแล้วค่ะ
บอกเดือนใช่ ตามนั้น
ไปแค่เดือนก่อน
ให้เดือน
ใช่
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อคือเอาที่เอา
คิมคิม
บอกแบรนด์ได้ไหมแต่งงาน
คิมคิมถอยไปนิดนึงลูกต้องพี่ออฟหน่อยนึงหนึ่งสองสวยจ้า โอเคค่ะ
คือเอาที่นู่นมาสามชุด
คิมกล้องนี้นะ
ก็นี่นะลูกนะหนึ่งสองอีกรูปนะคะ
คิมฝั่งนี้ด้วยจ้า
คิมกล้องนี้ค่ะคิมกล้องนี้นะ อีกรูปค่ะ
เอานี่นะคะ
พี่คิมกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ
พี่คะขอกล้องนี้ค่ะ
สวยค่ะ
รีบกล้องน้องนะหนึ่งสองสามปุ๊บ โอเคติด
คิมคิมกล้องพี่ออฟอีกทีหนึ่งเท่าทีโอ้จอยกินน้ำอร่อยกินน้ำสวยมาก
ขอบคุณ
ไม่ไหวแล้ว
เฮียโฆษณาต้องเข้าแล้วกินอะไรวะเนี่ย
ยืนผมมาแล้วเนี่ย
อืม
ขอบคุณนะคะ